พรุ่งนี้ดีเดย์ใช่ไหม ฉันรู้ว่าพวกคุณคงยุ่ง จนไม่มีเวลาสนใจฉันหรอก ถือว่านี่เป็นจดหมายลาออก อย่างเป็นทางการ แล้ว กัน
โอ้ย ตามใจอยากทำอะไรก็ทำเลยฉันไม่สนหรอก เดี๋ยวชื่อแบรนด์เราไม่เน้นมากเอาสำเนียงไม่เป๊ะขอเป็นไทยที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายชัดเจนส่วนตรงนี้เนี่ยค่ะกิมมิคของมันก็คือว่าใช้ง่ายใช้ได้หลายโอกาสสามารถใส่ได้เรื่อยๆ3สีค่ะขอเน้นตรงนี้เลยได้ค่ะ
หัวหน้าครับคือ เรื่องพี่เปรียวเขา
นี่จะได้เวลา on air อยู่แล้วทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จหรือยังไปจัดการทุกอย่างให้พร้อมอย่าให้มีอะไรพลาดเด็ดขาดไป
เน้นกลุ่ม working woman เป็นพิเศษค่ะเพราะว่าเป็นกลุ่มเป้าหมาย
โอเคตรงนี้ part 1 part 2นะคะ
เท่มากกว่าค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าแคบช่วยกล้องพร้อมไหมคะโอเค ทุกฝ่ายพร้อม เตรียมแคบมันนี้ไว้ก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ True Shopping ของเราขอแนะนำสินค้าแบรนด์จากอิตาลีค่ะเทียมีอาต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกสำหรับการเปิดตัวในประเทศไทยของเราและในรายการ Home Shopping อย่างแรกเลยอยากให้คุณผู้ชมลองดูเรื่องของดีไซน์
เสื้อสวยเนี่ย
สวยงามมากๆนะคะเริ่มต้น
ถึงสวย แต่ก็ไม่แน่ว่าจะขายได้เสมอไปปะ
และถ้าคุณผู้ชมดูในรายละเอียดของการตัดเย็บต้องบอกว่าฝีเข็มประณีต
ขอให้พังเถอะ
ใช้ช่างฝีมือชาวอิตาลีในการตัดเย็บเรียกว่าละเอียดทั้งหมดจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวัน
เป็นไงบ้างเมธ
5 นาทีขายได้แค่2ตัวเนี่ยนะ ตลกละ
คนโทรเข้ามาเป็นร้อยอ่ะไม่มีคนซื้อเลยสักคนอ่ะ
ย้ำโปรเลย
ย้ำโปรให้หน่อยค่ะ
ตัวนี้ขอตัดเข้าแคบเลยค่ะอันนี้ตัวสีฟ้าขอปรับแสงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็ลุก
เราทำให้เราเนี่ยดูสว่างมากยิ่งขึ้นเป็นสาวหวานๆนะคะต้องมีสีนี้ก็คือสีชมพูสวยมาก
ใช่แล้วคือชมพูนี่ก็ดูเป็นแบบใส่ออกงานได้นะ
ขอ VTR 1ค่ะ
เราอยากจะมีลุคที่ดูทะมัดทะแมงหน่อยแต่ไม่ดูแข็งไม่ดูแมน
ให้พิธีกรย้ำโปรอีกที
หยิบสีชมพูมาใส่ match กับชุดใส่ไปงานก็ได้เรียกว่าวันนี้ทุกสีที่เราเลือกมาให้สวยทุกสีใส่ได้ทุกโอกาสแน่นอน
ใช่แล้ว
และที่สำคัญหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าไซส์วันนี้ได้ไป
เราเลือกมาแล้วว่าไซส์นี้เป็นไซส์ที่ฟิตกับผู้หญิงหลาย ๆ คนเลยนะคะคุณสามารถปรับขั้นตอนของการให้เอวกระชับ
เดี๋ยวปิดรายการได้แล้ว แล้วก็เอารายการใหม่ขึ้นเลย
ใช่ไหมคะแล้ววันนี้โปรของเราไม่แพงเลย
ไม่ แพงเลยคือราคาที่คุณจ่ายเนี่ยต้องบอกว่าเบามากถ้าเทียบจากแบรนด์จากอิตาลี 3 ตัวนี้ 3 สีสวยๆ แบบนี้ในราคาแค่ 1,990 บาทเท่านั้น
ทุกคนทำดีแล้ว
อย่าช้าค่ะคุณผู้ชมขาอยากได้อยากให้ยกหูโทรศัพท์แล้วโทรเข้ามาตอนนี้เลยค่ะ
และตอนนี้ครับสายของเราเนี่ยแน่นมากเลยเต็มทุกคู่สายเลยทีเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่โทรเข้ามาในรายการของเราตอนนี้กรุณารอแป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ อัปเดตมาล่าสุดค่ะว่าไซส์เล็กกำลังจะหมดแล้วค่ะคุณคิด
ท่าทางจะขายหมดแน่ๆเลยนะคะ คือตัวคริสเองก็ไม่ค่อยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้สักเท่าไหร่อะค่ะ ตื่นเต้นแทนคนที่กำลังจะโทรเข้ามาจริงๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครกำลังรออยู่ตัดสินใจได้รีบซื้อรีบโทรยกโทรศัพท์โทรมาเลยค่ะ
โทรมาครับ